กาแฟเขาช่องมอบถนนสีเขียวสร้างจากบรรจุภัณฑ์กาแฟเขาช่องและขยะพลาสติกพื้นที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบขานจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงเดินหน้าในการทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องกันค่ะสำหรับกาแฟเขาช่องค่ะล่าสุดกาแฟเขาช่องนำโดยดรอริยาจิรเลิศพงศ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการกาแฟเขาช่องจัดงานมอบถนนสีเขียวค่ะจากการอัพไซคลิ่งบรรจุภัณฑ์กาแฟเขาช่องและขยะพลาสติกค่ะพื้นที่รวมกว่า เก้าพันสองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรที่สร้างจากขยะพลาสติกค่ะที่ได้รวบรวมจากทั่วประเทศค่ะจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมซึ่งกาแฟเขาช่องค่ะเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณทั้งหมดจนแล้วเสร็จภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบขานตำบลน้ำแพร่ค่ะอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อส่งต่อพื้นที่สีเขียวให้อุทยานเป็นผู้ดูแลค่ะและเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวกันค่ะโดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายอิสเรศค่ะสิทธิโรจนกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกเชียงใหม่ค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะและนายสิริชัยทองประเสริฐค่ะผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการปลูกป่าค่ะสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่กรมป่าไม้ลงนามรับมอบส่งมอบโครงการในครั้งนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของกาแฟเขาช่องได้ทาง Facebook Fanpage เขาช่อง Coffee Thailand กันค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงประทับใจนะคะกับงานที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ที่ดีใจกว่านั้นก็คือเราได้เห็นว่าทุกคนนักท่องเที่ยวได้มาใช้ประโยชน์ ได้จริงๆนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดกลับมาเปิดนะคะค่ะ
อ่าชื่อโครงการเป็นชื่ออะไร
ชื่อโครงการคือท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองซีซั่นสองแล้วนะคะ แต่ก็ฝากติดตามในปีหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่าเรายังมีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ ที่จะทำประโยชน์ ให้กับ สังคมอีก อีกต่อไปค่ะ